นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุญญนิธิง สะปะริวารัง
จงรับ กองบุญปฏิสังขรณ์
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
น้อมถวาย
กองบุญแสงสว่าง
กองบุญแสงสว่าง
พร้อมด้วยบริวารนี้
จตุปัจจยทินิ
จตุปัจจยาทินิ
สปาริวารานิ
สปาริวา
Dhammakaya Outreach Fund.
Dhammakaya Outreach Fund.
Together with these offerings.
กองทุนการเผยแผ่วิชาธรรมกาย
กองทุนการเผยแผ่วิชาธรรมกาย
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลาย
อิมัง
อิมัง
รัฐยานัง
รัฐยานัง
สัปปะริวารัง
สัปปะริ
Receive this transportation fund.
Receive this transportation fund.
Together with these offerings.
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปะริวารานิ
สัปปะริวาราขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
สุขใจเหลือเกิน สองมืออัญเชิญด้วยใจสกาว
แม้ทางที่ไป ทอดไกลแสนยาว จะก้าวเท้าเดินจนถึงปลายทาง
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล
ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน
ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
ด้วยความมั่นใจ ขอตามติดไปเพื่ออยู่เคียงข้าง
ทุ่มเท ตัดใจ สร้างบุญ ทุกอย่าง ตลอดเส้นทางไม่พรากจากกัน
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล
ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน
ดวงตาสครานงามกว่า
กฐินะจีวะระทุสัง
กฐินะจีวระทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
With its accompanying articles.
Together with its accompanying articles.
To the Bhikkhu Sangha.
กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงผู้มีจีวรเก่า หรือพระภิกษุรูปใดบัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควร แก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมใจกันมอบให้ แก่พระภิกษุรูปนั้น เทอญ
ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระมหาอภิวัตธรรมเมโท
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอ
Offerings.
Together with these offerings.
For our everlasting benefit.
ขอน้อมถวาย
ปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
คิลานาเภสัชานิ
คิลานะเภสัชานิ
สปาริวา
Receive this medicine.
Receive this medicine.
Together with these offerings.
Together with these offerings.
คิลานะเภสัช พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อิมานิ
รัตนปุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สะปะริวารานิ
Accept our vows.
Accept our vows.
Together with these offerings.
Together with these offerings.
รัตนบุปผาทิพย์
รัตนบุปผาทิพย์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มหาเศรษฐีคู่บุญ
ไม่มัวทำใจ
มัวทำใจ
จะทำเร็วพลัน
จะทำเร็วพลัน
นี่แหละคือฉัน
มหาเศรษฐี คู่ บุญ